วันนี้ต้องไปเดินหาซื้อของขวัญปีใหม่ที่สำเพ็ง บอกเลยคนเยอะมาก ต่อให้คนเยอะขนาดไหน ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นปาก เพราะเรามีตัวช่วยดีๆ นี่เลย น้ำยาบ้วนปากดอกบัวคู่สูตรกานพลู เขามีแบบขวดพกพาสะดวกด้วยนะ ไม่ว่าจะพกไปใช้ที่ไหนก็สะดวก เวลาเจอคนเยอะๆแบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลว่าเวลาจะพูดกับใครแล้วปากจะเหม็น เพราะขวดนี้เขามีส่วนผสมของกานพลูที่ช่วยยับยั้งเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุของฟันผุและคราบพลัค ช่วยลดอาการปวดฟัน ลดการอักเสบ และที่สำคัญช่วยระงับกลิ่นปาก ทำให้ลมหายใจหอมสดชื่น เพิ่มความมั่นใจตลอดวัน แถมตอนนี้เขามีโปรโมชั่นดีๆด้วยนะ น้ำยาบ้วนปากสูตรกานพลูขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แถมฟรี ยาสีฟันสูตรเกลือสมุนไพรขนาด ยี่สิบ กรัม จากราคาปกติ หนึ่งร้อย บาท เหลือเพียง หกสิบเก้า บาทเท่านั้น บอกเลยคุ้มมาก แต่ต้องเข้าไปซื้อในไลฟ์ของดอกบัวคู่ เฉพาะวันที่ สิบถึงสิบห้า ธันวาคมนี้เท่านั้น อย่าลืมเข้าไปซื้อกันเพื่อลมหายใจสดชื่น ช้าอดไม่รู้ด้วยนะ